สุดอัศจรรย์ เทวดามางานเผาสรีระสังขาร หลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดัน เมื่อคราวที่เผาหลวงพ่อโหน่ง คนทางวัดที่มาเผาจำนวนมากเหลือเกิน เต็มวัดเต็มวา เพราะมีคนเคารพนับถือมาก พากันเห็นเทวดากลางวัน เขาว่ากันอย่างนั้น หลวงพ่อปานท่านยิ้มแล้วก็บอกว่า ท่านเจ้าคุณตาฝาดไปกระมัง อะไรกัน เทวดาให้คนเห็น พระยาพิสารสารเกษตรก็บอกว่า ไม่ใช่ผมเห็นคนเดียวนะครับ ถ้าใครเขาเล่าให้ผมฟัง ผมก็ไม่เชื่อเด็ดขาด แต่นี่ผมเห็นด้วยตาของตัวเอง ลูกเมียผมเห็น คนที่เขาไปเห็นหมด หลวงพ่อปานก็ถามว่า เทวดามีรูปร่างเป็นอย่างไร พระยาพิสารสารเกษตรก็บอกว่า รูปร่างสวยจริงๆ มีรูปร่างสะโอดสะอง มีรัศมีกายออกมา มีเครื่องประดับแพรวๆ หลวงพ่อปานก็ถามว่า เห็นกี่องค์ พระยาพิสารสารเกษตรก็ตอบว่า เท่าที่เห็นประมาณ สิบสองถึงสิบสาม องค์ มาลอยอยู่ตรงรอบเมรุที่จะเผาท่าน แล้วท่านก็ถามว่า แล้วมีอะไรอีก ท่านพญาพิสารสารเกษตรก็บอกว่า ไม่มีอะไรอีก เห็นกันจนกว่าเวลาใกล้ค่ำ ทุกคนที่ใส่ไฟเผาหลวงพ่อโหน่ง ต่างคนก็ต่างไม่ไปไหน ต่างยืนชมบารมีของเทวดา ความสวยสดงดงามของเทวดา เมื่อเวลาใกล้จะมืดสนิท หมายความว่า พอเริ่มจุดเทียนไฟให้แสงสว่าง เทวดาก็กลับ เวลากลับ ก็เห็นแสงสว่างไปจนสุดลูกหูลูกตา คล้ายกับดาวเคลื่อนที่ นี่เป็นอานุภาพความดีของหลวงพ่อโหน่ง แม้แต่ท่านตายไปแล้ว เวลาที่เขาจะเผา เทวดาก็ยังมาร่วมงาน แต่ว่าเทวดาองค์นั้นจะเป็นใครนี่ ฉันก็ไม่ได้ถามหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานท่านได้ฟังจากพระยาพิสารสารเกษตรพูดอย่างนั้น ท่านก็ยิ้ม ท่านก็บอกว่าเป็นไปได้ เพราะว่าหลวงพ่อโหน่ง ท่านเป็นพระอริยเจ้าเบื้องสูง พอท่านพูดแบบนี้รู้สึกว่า พระยาพิสารสารเกษตรทำท่าตกใจ ถามว่าหลวงพ่อทราบหรือครับ ท่านบอกทราบ เพราะอาตมาเคยสัมผัสกันอยู่ใกล้ชิดกัน เคยคบหาสมาคมกัน เป็นลูกศิษย์อาจารย์เดียวกัน แล้วก็หลวงพ่อโหน่ง เมื่อเขาเอาศพออกมาเพื่อจะเผา แล้วไม่เน่า อาตมาก็รู้ แต่ความจริงคนที่นั่นเขาโง่ ถ้าเขาเก็บศพไว้ วัดจะกลายเป็นทองคำ เพราะคนจะบูชากันเสมอ อาตมาได้เตือนไปแล้ว บอกคนที่เขามาตามไปแล้วว่า ถ้าศพไม่เน่า มีสภาพปกติ ให้เก็บรักษาไว้ แต่เขาไม่เชื่อ พระยาพิสารตกใจ ถามว่าหลวงพ่อรู้ก่อนแล้ว บอกเขาไปก่อนหรือ ท่านบอกว่า ได้บอกเขาไปก่อน เป็นอันว่าสำหรับคนในจำนวนที่มาบอกท่าน มาพร้อมกับพระยาพิสาร ก็ไม่ปรากฏว่าเป็นคนที่เคยมาหาท่าน มานิมนต์ท่าน เขาก็บอกว่า หลวงพ่อสั่งไปอย่างนั้นจริง แต่ว่าคนอื่นเขาไม่เชื่อนี่ แม้แต่ท่านเจ้าคุณเองก็ยังไม่เชื่อ พระยาพิสารก็เลยบอกว่า ผมน่ะไม่มีอำนาจครับ ถ้าคนอื่นเขาจะทำ ผมก็ปล่อยเขาทำ ผมเป็นคนนำไฟหลวงไปเท่านั้น ไม่มีอำนาจอย่างอื่น หลวงพ่อปานก็เลยบอกว่า เรื่องนั้นเป็นอันยกกันไป เป็นอันว่าท่านทั้งหลาย ได้เผาศพพระอริยเจ้าชั้นสูง คือพระอรหันต์ จัดว่ามีบุญมาก พอท่านพูดเท่านั้น ทุกคนพากันตกใจ บอกว่ากลับไป จะไปเอากระดูก หลวงพ่อปานบอกว่า ป่วยการ เรื่องกระดูกไม่สำคัญ สำคัญมีอย่างเดียว คือจำไว้ว่า หลวงพ่อโหน่งปฏิบัติอย่างไร ปฏิบัติตนเป็นแบบนั้นนั่นแหละ สมควรอย่างยิ่ง การไปเอากระดูกมาเก็บไว้แล้ว ก็ไม่สนใจอะไรกระดูก รักษาแต่เพียงกระดูกอย่างเดียว ไม่เกิดประโยชน์ ถ้าจะทำให้เกิดประโยชน์ ก็ต้องรักษาความดีของท่าน บูชาด้วย ปฏิบัติบูชาเสีย พระพุทธเจ้าทรงยกย่อง การบูชาด้วยเอากระดูกมาเก็บไว้ แล้วก็หาดอกไม้ธูปเทียนเป็นเครื่องสักการะ การบูชาอย่างนี้มีผลเหมือนกัน แต่ว่าน้อยเต็มที บูชาพันครั้ง สู้การปฏิบัติบูชา คือการปฏิบัติตามที่ท่านปฏิบัติมาแล้วครั้งเดียวไม่ได้ คือจะมีอานิสงส์มากกว่า เพราะว่าการปฏิบัติตามท่าน ถ้าทำบ่อยๆ อาจจะถึงอริยมรรค อริยผลอย่างท่านก็ได้ อันนี้เป็นเรื่องราวของหลวงพ่อโหน่ง ที่ฉันเล่าค้างไว้ จึงนำมาเล่าให้จบ แล้วก็จบอย่างย่อๆ พอที่ฉันรู้ ส่วนประวัติต่างๆ ยิ่งไปกว่านี้ ฉันไม่รู้ เพราะว่าฉันยังเล็กมาก คำว่าเล็กนี่ หมายความว่า ฉันยังเป็นพระรุ่นเล็กๆ พรรษาน้อยๆ แต่ความสนใจยังมีน้อย ในประวัติของคนอื่น เพราะว่าตอนนั้น ฉันสนใจแต่หลวงพ่อปานเท่านั้น หลวงพ่อโหน่ง อินทสุวรรณโน วัดคลองมะดัน อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี เรื่องนี้เล่าโดย หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง